สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะชวนทุกท่านมาทำไข่เค็มจากไข่เป็ดค่ะ เป็นไข่เค็มแบบแห้งๆนะคะ 12 วันเนี่ยก็สามารถเอาออกมาต้มทานได้ ถ้าสักประมาณ 10 วันนะคะ 9 วัน 10 วันเนี่ยก็สามารถเอาออกมาทอดเป็นไข่ดาวเค็มได้ค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ สูตรก็ง่ายๆค่ะ ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะคะ แค่เล็กก็ฝากทุกท่านเลยที่เข้ามาช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะ วัตถุดิบนะคะ แค่เลก็จะใช้เป็นไข่เป็ด วันนี้ได้เป็นไข่เป็ดสดๆ ไข่เป็ดใหม่มาเลยนะคะ ทั้งหมด 10 ฟองค่ะ ไข่เป็ดตัวนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาด จริงๆเนี่ยแม่ค้าที่เขาเอามาขายตามตลาดนัด เขาก็เอาผ้านะคะ ชุบน้ำเช็ดไข่เป็ดมาบ้างแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมภาชนะที่สามารถใส่น้ำส้มสายชูได้นะคะ ก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไป ปริมาณก็ไม่มีปริมาณให้เป๊ะ แค่ให้เพื่อนๆลองกะด้วยสายตา ให้พอท่วมไข่ของเรานะคะ จากนั้นก็นำไข่เป็ดนะคะ ลงไปแช่ไว้เลย สักประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีค่ะ ถ้าไข่เป็ดเก่าก็แช่ให้นานกว่านั้นนะคะ การแช่เนี่ยจะเป็นการทำให้เปลือกไข่เป็ดเนี่ยเขามีความบางค่ะ แล้วก็ล้างคราบสิ่งสกปรกที่อยู่บนเปลือกไข่เป็ดด้วยนะคะ ส่วนภาชนะอีกอันหนึ่งค่ะ เราก็จะเทเกลือป่นใส่ไปได้เลยแบบนี้ค่ะ เป็นเกลือป่นของอะไรก็ได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่ไปเพื่อที่จะนำไข่เป็ดมาคลุกเกลือ อันนี้แค่เลแช่ไว้ 30 นาที เดี๋ยวเราก็เอามือถูๆตรงเปลือกไข่เป็ด จะเห็นพวกคราบดำๆที่ติดตามตัวเปลือกไข่เป็ดเนี่ยหลุดออกหมดเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็ถูไปเรื่อยๆทุกฟองเลยนะคะ เมื่อถูเสร็จเราก็นำไข่เป็ดเนี่ยไปใส่ไว้ในกล่องเกลือแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของเกลือเราก็จะนำไข่เป็ดเนี่ยคลุกให้ทั่วฟองของไข่เป็ดได้เลยค่ะ ทั่วใบไข่เป็ดนะคะ นี่คลุกๆแบบนี้ได้เลย หนาๆได้เลยจ้า ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเค็มมากนะคะ ไม่ถึงกับเค็มมากค่ะ สูตรนี้ความเค็มกำลังพอดี เค็มน้อยๆ เค็มอ่อนๆ สำหรับคนที่ไม่ชอบเค็มมากค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหากล่องพลาสติกที่มีฝาปิดค่ะ ใส่ไข่ที่เราคลุกเกลือไว้เมื่อครู่นะคะ เรียงใส่กล่องได้เลยค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เมื่อเรียงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่เกลือโปะไปสักประมาณ2ทัพพีหรือว่า1ทัพพีนะคะโรยๆให้ทั่วแบบนี้ได้เลยค่ะ เกลือเนี่ยเมื่อเวลาเราตั้งพักไว้นานๆ เดี๋ยวเขาก็จะละลายค่ะ แล้วก็เอาฝากล่องพลาสติกนะคะ มาทำการปิดได้เลย แล้วก็เขียนวันที่กำกับไว้นะคะ ว่าเราทำวันที่เท่าไหร่เนาะ จะได้ครบ 12 วันนะคะ 12 วันเนี่ยเค็มกำลังพอดีเลย แต่ถ้าใครชอบเค็มมากกว่านั้นก็สักประมาณ 15 วันค่ะ แต่ถ้า 9-10 วันสามารถเอามาทอดเป็นไข่ดาวเค็มได้ เนี่ยค่ะ เราก็ตั้งพักไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ เมื่อผ่านไป 12 วันเขาจะมีลักษณะแบบนี้ เกลือเขาก็จะละลายนะคะ เดี๋ยวเราก่อนเอาไปต้มค่ะ เราก็นำมาล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมน้ำใส่หม้อมาค่ะ แล้วก็ใส่ไข่เป็ดนะคะ ลงไป เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันค่ะ แม่ค้าที่เขาต้มขายกันตามตลาดนัดเนี่ย ที่ต้มแล้วให้เปลือกไข่เค็มมีความนวลเขาจะใส่สารส้มลงไปนิดนึงนะคะ เวลาต้มแล้วก็เย็นแล้วเนี่ยเปลือกไข่เป็ดเขาจะมีความนวล แค่เล็กก็ใส่ไปนิดนึง แต่ถ้าหากว่าเราทานเองต้มทานเองทำทานเองที่บ้าน ไม่จำเป็นต้องสวยงามค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใส่สารส้มนะคะ ระยะเวลาในการต้มค่ะสักประมาณ 10 นาทีนะคะ ไข่ของเราก็สุกแล้วค่ะ วันนี้ออกมาต้มข้างนอกด้วยเตาถ่านแก๊สที่บ้านหมดค่ะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้แค่เลยข้ามมาให้ดูตอนต้มสุกแล้วก็เย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาผ่าดูข้างในไข่ของเรากันค่ะ ว้าว นี่ค่ะ ไข่ข้างในมีความแดงๆเยิ้มๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราลองผ่าให้ดูอีกสักลูกหนึ่งค่ะว่าเขาจะเหมือนกันไหมนะคะข้างในค่ะ ว้าว เหมือนกันเลยนะคะ ไข่แดงเยิ้มๆสวยๆค่ะ อันนี้ทำได้อีกหลากหลายเมนูเลยนะคะ ยำไข่เค็มเนี่ยอร่อยมากๆค่ะ ที่เหลือถ้าเรากินไม่หมดเราก็ต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ได้นานค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ไข่แดงเยิ้มๆสวยๆ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้ ลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าเค็มน้อยอร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ